มาจ้า กินต้มยำปลาทูนึ่งกับยายลีเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายจะต้มยำปลาทูนึ่งค่ะ นี่ค่ะ ยายซื้อปลาทูมาเข่งหนึ่ง ไซส์ใหญ่เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เขียวๆ มันๆ ธรรมชาติของปลาทูเนาะค่ะ โอเมก้าเพิ่นว่าค่ะ นี่ก็เครื่องค่ะ ยายก็เตรียมไว้เนาะค่ะเนาะ ข่าตะไคร้หอมเนาะค่ะ มะเขือเทศ พริก ผักชีใบเลื่อยเนาะค่ะเนาะ ใบมะกรูด ยายก็สิใส่เห็ดลงไปนำเนาะค่ะ ค่ะ ยายก็ตั้งหม้อไว้แล้ว ยายจะเตรียมต้มยำก่อนเด้อค่ะเด้อ ยายก็ตั้งน้ำเดือดเรียบร้อยแล้ว ยายสิเอาข่าตะไคร้ลงก่อนเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ข่าตะไคร้เนาะค่ะ แล้วก็พริกเนาะค่ะ เดี๋ยวเคี่ยวสักพักเนาะค่ะ ปลาทูยายก็แกะเอาแต่เนื้อค่ะ บ่ให้มีก้างเนาะค่ะเนาะ เฮาสูงวัยแล้ว แกะเอาแต่เนื้อเนาะค่ะ บ่เอาทั้งตัว นี่ค่ะ ค่ะ ยายก็สิเอาหอมลงเนาะค่ะ แครอทเนาะค่ะ ยายก็สิเอาเห็ดลงเนาะค่ะเนาะ เห็ดยายก็ล้างเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ ค่ะ ยายก็สิเอามะเขือเทศลงเนาะค่ะเนาะ ต้มยำแต่ยายใส่แต่มะเขือเทศเด้อค่ะเด้อ ค่ะ บ่เอาเปรี้ยวจี๊ดเนาะค่ะเนาะ ถ้าอยากกินเปรี้ยวก็อาจจะเติมมะนาวลงไปจักลูกหนึ่งตอนเฮาตักใส่ถ้วยเนาะค่ะ ยายก็ปิดฝาสักพักหนึ่ง โอ้ ยายปรุงไปเลยดีกว่าเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เดี๋ยวมันเดือดอีกเทื่อนึง ยายก็สิใส่ปลา ยายใส่ดอกเกลือไปหน่อยหนึ่งเนาะค่ะ ใส่น้ำปลาอีกหน่อยหนึ่งก็พอเนาะค่ะ แค่นี้แหละค่ะ เพราะว่าปลาทูนึ่งส่วนบางเจ้าเพิ่นสิเค็มเล็กน้อยเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เดี๋ยวรอให้เดือดอีกเทื่อนึง ยายสิใส่ปลาทูลงไปค่ะ หม้อก็เดือดอีกรอบแล้วเนาะค่ะ ค่ะ ยายสิใส่ใบมะกรูดลงไปค่ะ นี่ยายก็สิเอาเนื้อปลาทูลงเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ค่ะ ยายแกะ บ่เอาก้าง บ่เอาหยัง เอาแต่เนื้อล้วนๆ เนาะค่ะนี่ ค่ะ ใส่ลงไปค่ะ ต้มยำปลาทูนึ่งก็สิหอมเนาะค่ะ บ่คาวค่ะ ต้มแป๊บเดียวเนาะค่ะเนาะ ยายใส่หัวลงไปหัวหนึ่ง หัวนี่แตกเนาะค่ะเนาะ ใส่ได้อยู่ค่ะ น้ำหวานเพิ่นเนาะค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวยายสิซิมเด้อค่ะเด้อ โรย เดี๋ยวยายก็สิโรยผักชีใบเลื่อย ก็เป็นอันว่าสุก พร้อมกินแล้วเนาะค่ะเนาะ ซิมเบิ่งก่อนเนาะค่ะ ขอโทษเด้อค่ะเด้อ กำลังดีค่ะ เดี๋ยวยายปิดไฟก่อนเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าปลาทูนี่สุกอยู่แล้ว ปลาทูนึ่งเนาะค่ะ ปิดไฟปิดเตาไว้สักพัก เดี๋ยวยายสิตักใส่ถ้วย ต้มยำปลาทูยายก็เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ซดฮ้อนๆ กินกับข้าวสวยค่ะ ยายว่าเอาปลาทูนึ่งมาเฮ็ดต้มยำ มันสิหอมเนาะค่ะเนาะ มันบ่คาว ค่ะ ยายก็ขอขอบคุณทุกท่านเด้อค่ะเด้อ ที่มาชมคลิปให้ยายค่ะ ขอบพระคุณทุกท่าน ขอบพระคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ โชคดีมีความสุขค่ะ